สวัสดีครับเพื่อนๆครับภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ คือบริเวณด้านหน้าวัดแก้วประเสริฐนะครับ เอ่อเป็นปากอ่าวที่สวยงามมากนะครับอยู่ที่บ้านท่าแอดตำบล ปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าวัดแห่งนี้นะครับเกิดจากนิมิต ของหลวงตาท่านหนึ่งนะครับวันนี้คณะของเรานะครับซึ่งนำโดยท่านอาจารย์อภิชาติดำดีนะครับ คุณสมสุข ซื่อต่อสัตย์ ซึ่งเป็นเพื่อนอาจารย์อภิชาติดำดีแล้วก็คุณพยงลิ้มไพบูลย์ นะครับเจ้าของร้านโพซิมนะครับร้าน ขายของตกแต่งบ้านและสวนที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็จะมากราบหลวงตาที่วัดแห่งนี้ เดี๋ยวจะขอเล่าประวัติหลวงตาเราจะมากราบสักนิดหนึ่งนะครับเราตัดภาพไปที่โรงงานสุราบางยี่ขันสองจังหวัดปทุมธานีนะครับหนุ่มใหญ่วัยสี่สิบแปดปีชื่อบรรจงประเสริฐดีนะครับ มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นคนที่กำลังรุ่งโรจน์ที่สุดในหน้าที่การงานเพราะว่าการศึกษาก็การศึกษาดีนะครับจบการศึกษาปวสช่างกลจากเทคนิคพระนครเหนือสมัยก่อนนะครับหรือเทคโนพระนครเหนือปัจจุบันนะครับจบนิติศาสตร์บัณฑิตมสธนะครับทำให้หนุ่มใหญ่ที่ทำงานมานานประสบความสำเร็จเป็นถึงประธานสหภาพแรงงานนะครับโรงงานสุราบางยี่ขันสองปทุมธานีนะครับเรียกว่าการเงินมั่งคั่งการงานมั่นคงอย่างสุดๆแต่ชีวิตของหนุ่มใหญ่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิตเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ในขณะที่นอนอยู่เนี่ยนะครับคุณบรรจงก็ได้นิมิตเห็นแสงสว่างเป็นประกายวูบวาบนะครับแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนพระภิกษุหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับขึ้นมาปรากฏขึ้นมาแล้วก็พูดว่าลูกเอ๋ย จงภูมิใจเยี่ยงมนุษย์อวกาศเถิดที่ลูกได้ถูกคัดเลือกให้มาทำงานนี้ หมายความว่ามาทำงานในการสืบสานต่อพระพุทธศาสนานั่นเอง ตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณบรรจงไม่เคยคิดฝันเลยว่าจะมาบวชแต่ว่านิมิตก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆและนิมิตเห็นสถานที่ที่ตัวเองจะต้องมาบวชนั้นเนี่ยมีอยู่สองแห่งแห่งหนึ่งเป็นถ้ำและแอกแห่งหนึ่งเป็นเชิงเขาที่สามารถมองเห็นทะเลได้อย่างสวยงาม นะครับคุณบรรจงได้ไตร่ตรองเรื่องนี้อยู่เป็นปีนะครับจนกระทั่งคุณแม่ได้เสียชีวิตนะครับคุณบรรจงก็ตัดสินใจได้ลาออกจากงานแล้วก็ได้บวชทดแทนพระคุณคุณแม่นะครับแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่บวชที่วัดชินวรารามวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีได้ชื่อว่าพระบรรจงธรรมรโส เมื่อบวชเสร็จเรียบร้อยพระอาจารย์บรรจงก็ไปกราบครูบาอาจารย์ที่ท่านศรัทธาอยู่ท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือพระอาจารย์วิเวกธรรมานันโทวัดถ้ำโพงพางจังหวัดชุมพร ที่นี่เองนะครับที่พระอาจารย์บรรจงธรรมรโสหรือหลวงตาจงได้เรียนรู้วิปัสสนากรรมฐานขั้นพื้นฐานกับพระอาจารย์วิเวกจากนั้นพระอาจารย์วิเวกก็พาเดินธุดงค์นะครับไปกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมเชียงใหม่เชียงรายข้ามไปถึงลาวไปถึงพม่านะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดการปฏิบัติให้เข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับพระอาจารย์วิเวกได้ พา หลวงตาจงไปจำพรรษาที่สำนักสงฆ์บกท่อบ้านกูดอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะครับโดยมีหลวงพ่อดำนะครับแล้วก็พระอาจารย์วิเวกนี่แหละสอนกรรมฐานพระบรรจงนะครับโดยใช้ เมนเผาศพเป็นสถานที่ปฏิบัติกรรมฐานอย่างเข้มข้นตลอดพรรษาและเมื่อออกพรรษาแล้วพระอาจารย์วิเวกก็นำพระอาจารย์บรรจงเนี่ยนะครับไปฝากเป็นลูกศิษย์หลวงปู่บุญมาปภาวโรวัดถ้ำโพงพางชุมพรอีกครั้งหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้เจอสถานที่ปฏิบัติธรรมในนิมิตนะครับพระอาจารย์วิเวกได้พาหลวงตาจงนะครับไปวัดถ้ำม้าร้องอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อเข้าไปในถ้ำหลวงตาจงรู้เลยว่านี่คือสถานที่ที่เป็นหนึ่งในนิมิตในการปฏิบัติธรรม นะครับและก็ จากนั้นนะครับพระอาจารย์วิเวกก็ยังนำหลวงตาจงเนี่ยมาที่สำนักสงฆ์ควรเจริญนะครับบ้านท่าแอดตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับซึ่งเป็นสำนักสงฆ์ร้างนะครับไม่มีพระอยู่ปฏิบัติธรรมเมื่อหลวงตามาเจอที่นี่หลวงตาถึงกับกับว้าวนะฮะผู้ภาษาคนใหม่ก็คือว่าบอกใช่เลยนะฮะคือที่นี่แหละที่อยู่ตรงตามนิมิตของหลวงตาเลยทีเดียวนะครับที่เห็นปากอ่าวทะเลสวยงามและด้านหลังเป็นภูเขาและหลวงตาก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไปนะครับตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับหลวงตาก็อยู่ปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์ควรเจริญเรื่อยมาจนถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยการผลักดันของญาติโยมและหลวงตานะครับก็ผลักดันให้ที่แห่งนี้เป็นวัดได้ชื่อว่าวัดแก้วประเสริฐ นะครับมีพระบรรจงธรรมรโสซึ่งตอนนั้นหลวงตานั้นเนี่ยนะครับอายุหกสิบแล้วพรรษาสิบเอ็ดแล้วนะครับก็อยู่ที่วัดแห่งนี้และอีกหนึ่งปีต่อมาคือมกราห้าสี่นะครับท่านหลวงตาจงก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสนะครับ วินาทีที่พวกเราได้กราบหลวงตานะครับในวันนั้นคณะของพวกเรามาถึงวัดแก้วประเสริฐสิบโมงแล้วนะครับหลวงตาก็ นะฮะมีญาติโยมเนี่ยนะครับนะฮะมากราบมากมายนะครับหลวงตาก็กรุณานะครับเปิดโอกาสให้พวกเราท่านเดินลงมาให้พวกเราได้กราบนะครับทันทีที่ผมเห็นหลวงตาห่มจีวรแบบนั้นเนี่ยนะครับผมถึงกับอึ้งเลยทีเดียวว่าเอ๊ะทำไมหลวงตาท่านห่มจีวรขาดนะฮะแล้วก็เย็บแล้วเย็บอีกแบบนี้นะครับก็เหมือนกับหลวงตาท่านรู้ความคิดผมตอนได้นั่งสนทนากันท่านก็บอกว่า อย่าไปยึดติดอะไรเลยนะครับแม้แต่เสนาสนะที่สร้างเหล่านี้ก็ไม่คิดว่าเป็นของของเราเราทำไว้เพื่อพระศาสนาเท่านั้น นะฮะนี่เป็นสิ่งที่หลวงตาท่านรู้ทันแนวคิดนะครับแล้วก็หลวงตาเองเนี่ยนะครับท่านมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตั้งแต่ยังเป็นสำนักสงฆ์ก็พัฒนาที่นี่คือเริ่มสร้างถนนหนทางสร้างอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นที่นี่นะครับจนกระทั่งท่านเป็นเจ้าอาวาสในปีห้าสิบสี่นะครับ ญาติโยมที่สนิทบอกว่าเวลาจะสร้างอะไรสักอย่างวัดแห่งนี้ไม่มีปัจจัยสร้างเลยนะครับแต่ด้วยบารมีของหลวงตาแท้ๆนะครับหลวงตาเล่าว่าเวลาสร้างเจ้าแม่กวนอิมแห่งทะเลใต้สูง เก้าจุดเก้าเก้า เมตรเนี่ยนะครับท่านก็ ไปนั่งปฏิบัติธรรมที่ถ้ำเขาหมอนเป็นเวลาเก้าวันเก้าคืนนะครับ จะสร้างพระพิฆเนศ สี่จุดเก้าเก้า เมตรก็ต้องนั่ง ปฏิบัติธรรมนะฮะอย่างอุกฤษเลยนะครับบริเวณที่จะสร้างนั่นแหละครับกว้างศอกยาวศอกนั่นแหละครับเก้าวันเก้าคืนเต็มแม้กระทั่งสร้าง หลวงพ่อองค์ขาวนะครับพระพุทธมหารัตนมณีเสวตวิสุทธิ์เนี่ยนะครับ ที่องค์ใหญ่เนี่ยนะฮะท่านก็ นั่งสมาธิบริเวณนั้นเนี่ยเก้าวันเก้าคืนสู้ลมสู้แดดทุกอย่างนะครับนี่ก็คือ บารมีของหลวงตานะครับที่ผมอยากจะบอกกล่าวอยากจะบอกเล่าเพื่อนๆที่เคารพรักกัลยาณมิตรทุกท่านได้ฟังนะครับและคำสอนหลวงตาที่เขียนในหนังสือนั้นบางส่วนท่านก็บอกว่ามาจากนิมิตนะครับบางส่วนก็เป็นของครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะฮะที่บอกต่อกันมาท่านเขียนตำราเขียนหนังสือธรรมะเยอะแยะมากมายแล้วเขียนขึ้นมาก็แจกทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนเพื่อนๆที่รักทุกท่านว่าถ้ามีโอกาสนะครับได้ไปกราบหลวงตาจงวัดแก้วประเสริฐนะครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเพื่อนๆอย่าได้ละโอกาสอันดีอันนี้นะครับผมเองไปแล้วนะฮะพร้อมคณะก็เกิดความประทับใจอย่างไม่รู้ลืมเลยทีเดียวและมีโอกาสก็คงจะได้มีโอกาสไปแวะเวียนไปกราบหลวงตาอย่างสม่ำเสมอและขอปวารณาตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาจงแห่งวัดแก้วประเสริฐตลอดไปครับ